สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้อาจารย์เคยพูดเกี่ยวกับหลักในการแบบทำธุรกิจเนี่ยนะซึ่งมันก็เกี่ยวกับเรื่องการตลาดดิจิตอล อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่า Digital Marketing เนี่ยนะมันจะมีประสิทธิภาพเนี่ยนะสำคัญคือตัวสินค้าบริการถูกไหมเนี่ยมันต้องมีแบบจุดขายพิเศษ เพื่อทำให้ ad โฆษณาเราเนี่ยมันน่าสนใจเห็นไหมทำให้ตัวสื่อที่เราทำออกมาเนี่ยนะทำให้คนเห็นเนี่ยเฮ้ยแล้วมันหยุดดูถูกไหมอยากได้เห็นไหม ของที่เราขายบริการของเราเนี่ยนะแล้วแล้วบางครั้งการที่เราจะปิดการขายได้ได้สูงเนี่ยนะทำให้ conversion rate เนี่ยเกิดขึ้นสูงเนี่ยนะครับนะมันก็ต้องมีความเข้าใจในตัวธุรกิจด้วยถูกไหมถ้าเราเข้าใจในธุรกิจเข้าใจ ในสินค้า Digital Marketing เรามันก็จะมีประสิทธิภาพขึ้น นะครับก่อนหน้านี้อาจารย์เคยพูดเรื่องหลัก สาม หลักถูกไหม Agile Lean แล้วก็ Design Thinking ไอ้เรื่องที่สามเนี่ย Design Thinking เนี่ยนะมันก็เกี่ยวกับเรื่อง Product เนี่ยแหละ การที่เราคิดสินค้าบริการถูกไหมนวัตกรรม หรือจริงๆมันไม่ได้เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบสินค้าบริการนะการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยมันสามารถเอา Design Thinking มาประยุกต์ใช้ได้หมดถูกไหม นะครับคิดนวัตกรรม คิดพวก solution อย่างเงี้ยนะทีนี้ไอ้ไอ้ Design Thinking เนี่ยมันก็เป็นหลักที่เหมือนเป็นแค่ concept เฉยๆ แต่มันไม่ได้บอกวิธีการปฏิบัตินะว่าเวลาที่เราลงมือทำจริงๆเนี่ยขั้นตอนเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง ทีนี้มันมีมีอีกเรื่องหนึ่งมีหลักการอีกอันหนึ่งเขาเรียก Design Sprint เนี่ย Sprint เนี่ยนะอันนี้เป็นตัว หนังสือนะครับที่อาจารย์เปิดอยู่เนี่ย เออการการทำการตลาดดิจิตอลให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องแบบเรียนรู้อยู่เสมอถูกไหม นะ วิธีหนึ่งที่อาจารย์ชอบทำนะเวลาอาจารย์แบบจะศึกษาเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเนี่ยนะ tech อะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับก็คือซื้อหนังสือมาอ่านนะครับ Amazon เนี่ยนะครับเขามีแอปที่เป็น Kindle นะครับเวลาที่เราไปซื้อหนังสือใน Amazon เนี่ยนะวิธีพัฒนาตัวเองอีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะครับ นะพัฒนาแบบเทคนิคในการทำพวกการตลาดดิจิตอลเนี่ยนะบางทีเราก็แบบศึกษาเพิ่มเติมถูกไหมนะครับเรื่องอื่นนะที่มันไม่ได้ใช่เกี่ยวกับเรื่อง digital marketing เพียงแค่อย่างเดียวนะครับเรื่องธุรกิจเรื่องจิตวิทยาการโน้มน้าวเห็นไหม neuroscience อย่างเงี้ย neuromarketing อย่างเงี้ยนะมันเอามาช่วยในการทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยให้มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับทีนี้เวลาเราแบบจะซื้อหนังสือเนี่ยนะครับ ในเว็บไอ้ Amazon เนี่ยนะนะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่อง Design Thinking ถูกไหมเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่อง Design Sprint ถูกไหมเราก็ค้นได้เลยถูกไหม เราอยากจะแบบเฮ้ยเรียนรู้ว่าให้ Design Sprint เนี่ยมันคืออะไรถูกไหมแล้วมันจะเอามาช่วยในการคิด Product หรือมาแก้ปัญหาธุรกิจเรา นะได้ยังไงเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ค้น Design Sprint เนี่ยเห็นไหมหนังสือเนี่ยก็มีอยู่เนี่ยเล่มนี้เลย นะครับแล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายนะครับเราซื้อไม่ต้องซื้อที่เป็นเป็นเล่มนะเราซื้อที่เป็นไอ้เวอร์ชันที่เป็น Kindle นี่นะมันก็มีแอปอยู่แล้วเราก็โหลดแอป Kindle ในใน iPhone เราใช่ไหมใน iPad เราอย่างเงี้ยเราก็เปิดดูที่ไหนในคอมก็ได้นะนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่อง Mac นะครับเครื่อง พี ซี Windows เนี่ยก็มีเล่มนี้เลยนะนะครับถ้าใครเราเราเป็นผู้บริหารนะครับเราเป็นเจ้าของเนี่ยนะนะครับเราจะปรับวิธีการทำงานของทีมของเราปรับวิธีการคิดค้นนวัตกรรม Product หรือการแก้ไขปัญหาใช่ไหมของธุรกิจของเราเนี่ยนะครับตัวนี้ช่วยนะครับอันนี้มันมาจากไอ้ Design Sprint จริงๆมันก็มาจาก Google นะเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย how to solve big problem เห็นไหม and test new ideas in just five day ภายใน ห้า วันเนี่ยสามารถแก้ปัญหาหรือทดสอบไอเดียใหม่ๆเห็นไหม product service ใหม่ๆที่เราคิดออกมาว่าเฮ้ยมันจะเอามาเอามาทำแล้วมันจะขายได้ไหมถูกไหมนะครับเนี่ยเขาจะเขาจะมีแบบขั้นตอนละเอียดยิบเลยนะว่าคุณต้องทำยังไงบ้างเนี่ยแบบบอกละเอียดมีเวิร์กช็อปมี activity ที่ต้องทำอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยการทำงานเนี่ยมันจะทำเป็นวงรอบเป็น cycle ก็คือทำเนี่ยภายใน ห้า วันก็จบไอเดียหนึ่งที่เราคิดมาถูกไหมเนี่ยใช้เวลาเป็นแค่แค่ ห้า วันเนี่ยสามารถทดสอบออกมาได้เลยนะนะว่าเฮ้ยไอเดียนี้หรือ Product ตัวนี้หรือวิธีการแก้ปัญหานี้เนี่ยเฮ้ยมันจะใช้ได้จริงไหม feedback จริงๆมันจะเป็นยังไงผลลัพธ์กลับมาอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะว่าบางทีเราเราศึกษาเรื่อง Design Thinking ถูกไหมแต่ว่าเวลาที่เรามาลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะครับ Design Thinking มันไม่ได้กำหนดว่าเราต้องทำยังไงแบบชัดเจนแต่ Design Sprint เนี่ยมันจะบอกชัดมากนะครับว่าในใน ห้า วันเนี่ยคุณต้องทำอะไรในแต่ละวัน วันแรกต้องทำอะไรบ้างเวิร์กช็อปอะไรที่คุณต้องทำนะครับวันที่ สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนะครับเออมันจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยจริงๆเราถ้าเราค้น Google เนี่ยมันก็จะมีเว็บไซต์ของหนังสือเล่มนี้ The Sprint Book เนี่ยนะ .com เนี่ยนะครับ ลองไปดูไอเดียคร่าวๆก่อนก็ได้นะว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยเนี่ยวันแรกเป็นการ map ใช่ไหมวันที่สองใช่ไหมวันอังคารเนี่ยทำงานเรามีห้าวันถูกไหมจันทร์อังคารพุธพฤหัส นะครับศุกร์เนี่ยนะเนี่ยเออเนี่ยวันจันทร์เราทำเกี่ยวกับเรื่อง map เนี่ยวันอังคารเนี่ยเราสเก็ตมัน เนี่ยวันพุธเนี่ยเราดีไซน์ถูกไหมแล้วก็ทำ prototype วันพฤหัสนะครับ prototype แบบแค่ตัวต้นแบบตัวหลอกๆกันนะนะครับแต่ว่ามันเอามาทดสอบให้ user ใช้ได้จริงวันสุดท้ายแล้วก็ test ถูกไหม เนี่ยมันก็จะเป็น cycle แบบนี้ นะจริงๆแล้วมันจะคล้ายๆ Design Thinking แหละแต่เพียงแต่ว่า Design Thinking เนี่ยมันเป็นแค่ concept ไปเฉยๆนะครับมันไม่ได้บอกแนวทางปฏิบัติชัดเจนนะแต่ Design Sprint เนี่ยมันบอกชัดมากๆเลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้างลองเข้าไปที่เว็บตัวนี้ดูก็ได้นะครับสำคัญนะเพราะว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการทำงานถูกไหมที่มีประสิทธิภาพนะเหมือนกันการตลาดดิจิตอลเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็ต้องมีวิธีการทำงานวิธีการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งไอ้หลักพวกอย่างเงี้ยมาช่วยนะครับไม่ว่าจะ Agile ไม่ว่าจะ Lean ถูกไหม Design Thinking Design Sprint เนี่ยนะครับ เนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับมันมี channel ใน YouTube เหมือนกันนะนะครับเดี๋ยวอาจารย์แนะนำ channel นี้เราค้นเราค้นใน YouTube ก็ได้ นะ Design Sprint นะวิธีการเรียนรู้วิธีหนึ่งที่อาจารย์ใช้ประจำก็ค้น YouTube ในสิ่งที่แบบเราสนใจเนี่ยคอนเซปต์เรื่องอะไร principle หลักการอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเนี่ยมันจะมี channel เนี่ย เอ เจ Smart เนี่ยลองเข้าไปดูได้เลย
The Design Sprint two point oh at A J and Smart, and especially here on all our YouTube videos, you'll see.
นะครับ เนี่ยมันจะมี บอกละเอียดเลยนะนะครับถ้าเราไม่อ่านหนังสือเล่มเมื่อกี้ถูกไหมเราก็เข้าเนี่ยตัว channel เนี้ยนะ channel นี้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็น number one resource ใช่ไหมนะสำหรับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะออกแบบนะครับนะพวก user interface เนี่ยนะ user experience เนี่ยนะ design sprint design thinking เนี่ยนะช่วยนะเราเราอยู่ในเราทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยนะครับ digital marketing เนี่ยนะนะครับเรื่องหลักการพวกนี้มันช่วยในการทำงานจริงๆนะครับนะมันจะเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้โอกาสที่เราจะเฮ้ยทำทำแคมเปญโฆษณาไปแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยนะนะครับมันก็จะสูงขึ้นนะลองดูนะวันนี้อาจารย์มาพูดสั้นๆนะครับนะแต่เรื่องพวกนี้มันช่วยนะครับ